สวัสดีค่ะ สวัสดีกับทุกๆคน สวัสดีกับเพื่อนๆ สวัสดีกับพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆสวัสดีทุกๆคนค่ะ วันนี้แม่ปูพามากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะคะก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำเยอะมากก็เลยน้ำเลยดำนะคะ <laughs> ทุกคน เชื่อไหมคะว่า ครั้งแรกเลยที่แม่ปูทำก๋วยเตี๋ยวค่ะ ปกติแม่ปูไม่ใช่คนชอบกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ แต่ว่าครั้งนี้นึกอยากกินค่ะ แม่ปูเป็นคนชอบกินเส้นนะคะแต่ว่าเป็นชอบแบบพวกเอามาผัด หรือว่าเป็นขนมจีน หรือว่าเส้น วุ้นเส้นอะไรอย่างเงี้ย แต่เส้นก๋วยเตี๋ยวนี้น้อยครั้งที่แม่ปูจะกินค่ะทุกคน กลืนน้ำลาย <laughs> แล้วทีเนี้ย วันนี้นึกอยากกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ แต่ว่า เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะคะ ทุกคนไม่ใช่เส้นใหญ่สิ เส้นก๋วยจั๊บค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นก๋วยจั๊บนะคะแม่ปูมากิน ไม่ใช่เส้นก๋วยจั๊บสิเส้นราดหน้า ทุกคนขอโทษขออภัยค่ะ พูดผิดพูดถูก เป็นเส้นราดหน้านะคะ ทุกคน โอ้ ทุกคน ทุกคนเอ็ดไอร้อนไหมคะ เห็นไหมเห็นไหม แม่ปูเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยนะคะ ทุกคน กันเบลเลอร์เลย กินหมดไหม กินหมดไหมไม่รู้นะคะ ทุกคน แต่ว่าตอนเนี้ย ขอกินข้าวนิดนึงนะคะ พริกป่นเมื่อกี้เราก็ใส่ไปแล้วนะ แต่ว่าจะใส่อีกนะคะทุกคน เหมือนเดิมค่ะ ฝนตกใส่หัวอีกแล้วค่ะ อากาศร้อนค่ะอร่อยอากาศร้อนค่ะทุกคนเหมือนฝนตกเลย อากาศร้อนเลยเหมือนฝนตกเลยน่องค่ะน่องไก่ชิ้นใหญ่ ๆ เลย ใส่มาน่องเดียวนะคะ แล้วก็โครงค่ะ โครงไก่ แล้วก็เป็นเนื้อไก่หนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็ไข่ต้มอีก2 ฟองค่ะ ตอนแรกก็ต้มเป็นยางมะตูมนะก็ต้องนะทุกคน ทีนี้พอต้มเสร็จแล้วเอาไปตุ๋นต่อมันก็เลยกลายเป็นไข่สุกไปเลย ถึงจะทำครั้งแรกก็ อร่อยนะคะทุกคน กินข้าวก่อนนะ ทุกคน ดูสีของไข่นะคะทุกคน หนึบมากเลย ไข่หนึบมาก อ๋อ เดี๋ยวเอ็มด้วยก่อน เอ้ย ทุกคน เลิศ เลิศอีกแล้วนะคะทุกคนทำครั้งแรกจริงๆนะ อันนี้เป็น หัวไชเท้าด้วยค่ะแม่ปูใส่หัวไชเท้าด้วย แม่ปูชอบเอาเส้นราดหน้ามาทำก๋วยเตี๋ยวเพราะว่า แม่ปูว่ามันนุ่มดีค่ะทุกคน หย่อยถึงข้าง ขีบไม่ติด ตุ๋นเปื่อยๆ ร้อย ร้อยเหรอ โหระพา น่อง เปื่อย เปื่อยจนร้อน ขออนุญาตใช้มือนะคะทุกคน ข้อมัน เปื่อยจนล้นเลย ร้อย อันนี้เป็นเนื้อมัน อันนี้เป็นเนื้อมัน อันนี้เป็นเนื้อหน้าอก อันนี้เป็นโครงไก่ แม่ปูใส่ซีอิ๊วดำเยอะจนน้ำดำปี๋เลยค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน เราทำกินเอง ทำกินเองไม่เป็นไรค่ะ เหงื่อค่ะ เหงื่อไหลลงแขน <laughs> ความแต่ร้อน อิ่มค่ะ ไม่หมดค่ะทุกคน แม่ปูใส่เส้นมาเยอะเกิน ใส่เส้นมาเยอะเกินกินไม่หมดนะคะทุกคน ขอบคุณทุกเม้นต์ทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อิ่มแล้วค่ะ จะไปแล้วค่ะ ถ้าแม่ปูทานไม่สุภาพยังไงขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ฝากช่องแม่ปูครัวบ้านซัดด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ